ยายทองมาเข้าสวนหลังบ้านจ้า สวนใกล้ๆเฮียนใกล้ๆบ้านเฮานะจ้าเข้าสวนมาหาเก็บ ผักไปอั่นลวกกินกับป่นกับแจ่วเพื่อนๆมาสิพาเลยสิพาเพื่อนมาเมืองอั่น ยอดฟักเขาจ้าอันนี้คือต้นฟักเขาเพื่อนๆฟักเขาเด้อจากฟักเขามีประโยชน์มากมาย ต่อต้าน อนุมูลอิสระประกอบป้องกันโรคมะเร็งเนาะจ้าป้องกันโรคมะเร็งได้นี่ยายทองได้นำมาปลูกไว้บ่ได้เอามาแต่ไกลๆได้อจ้าเอามาแต่เมืองกาญ เอามาแต่จังหวัดกาญนะจ้ะ อันนี้คือฟักเขา นี่ยายทองเก็บได้แล้วนี่จ้ะนี่ นี่ยอดฟักเขาในกำมือยายทองเนี่ยมันจะมีอัน ผักกันจองน้ำเนาะจ้ะเนาะมันจะมีผักกันจองน้ำ หมากมันก็สิเป็นหมากออกหมากอ่อนก็สิหมากสีเขียวสีเขียวแล้วก็หมากอันสุกมันสีสี สีแดงสีแดงอมส้มไหมจ้ะหมากกันฟักเขาเนาะเพื่อนๆเคยเห็นบ่ มีประโยชน์ทั้งใบใบนี่ก็มีประโยชน์นะจ้ะใบมัน ยายทองก็สิเก็บไปลวกจ้ะเก็บไปลวกมันเป็นยาเป็นยาสมุนไพร เพื่อนๆผักใบเขียวทุกชนิดละจ้ะมีประโยชน์เบิดนะจ้ะเนาะ ดอกมันยายทองได้ปลูกจ้ะข้างยายทองเอาเสาปูนเฮ็ดข้างมัน ตะกี้คนมาจากกรุงเทพนี่ สั่งนะจ้ะตะกี้ยายทองจะขึ้นไปเก็บได้เพื่อนๆพูดอะสูงสูง ยายทองสิขึ้นไปเก็บได้แต่ว่าซุมื้อยายทองย่านเหล็กมันผุมันพลอย ยายทองเราบ่กล้าขึ้นไปเนาะจ้ะยายตะกี้ยายทองหัวเข่ามันดีขาดีจังซี่ยายทองจะไต่ขึ้นไปย่างเก็บยอดนะจ๊ะเก็บบ่แม่นได้หน่อยๆเด้อเพื่อน คนที่มาจากกรุงเทพพุ่นก็สั่งซื้อเพิ่นแซ่บนะจ๊ะนี่อันนี้คือผักกันจองผักกันจองที่ยายทองเก็บมาได้แล้วจ้ะ บ่เก็บเอาอย่างละหลายจ้ะเอาอย่างละหน่อยเพราะว่ายายทองก็เก็บมาไว้อยู่กระท่อมแล้วนะจ๊ะเนาะ ผักกันจองก็งามงามอยู่ในร่องนะจ๊ะอยู่ในร่อง อยู่ในร่องแก้วมังกร งามงามยายทองก็สิ เก็บไปกินกับป่นปลาเนาะจ๊ะเนาะลวกกินกับป่นปลา อันนี้คือ ข้างฟักเขาต้นฟักเขาที่มีประโยชน์มากมายมหาศาลเพื่อนๆปลูกไว้เพื่อ กินเป็นสมุนไพร ป้องกันโรคมะเร็งได้ต่อต้านอนุมูลอิสระ แซ่บจะเป็นออกมันๆเวลาเราลวกจ้ะ กลับบ้านเฮ็ดกับข้าวก่อนจ้า